ข้าชื่อว่าหลิงลั่วเฉิน Spirit King สายควบคุมเลเวลห้าสิบห้า ข้าเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าหญิง ที่บ้านข้าเรียกข้าว่าเจ้าหญิงหิมะ ตั้งแต่เกิดมาข้าก็ถูกนับถือในฐานะคนชั้นสูง แม้แต่ในโรงเรียนเช็กก็เช่นกัน ข้าไม่ใช่แค่นักเรียนของโรงเรียนเฉพาะเท่านั้นแต่ยังเป็นสมาชิกของกลุ่มเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็กรุ่นปัจจุบันด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้าอยู่เหนือกว่าคนอื่นๆแน่นอน เออ พวกเจ้าต้องคิดว่ามันแปลกแน่ๆเพราะชีวิตดีๆขนาดนี้ข้าจะถอนหายใจทำไม เพราะว่าเจ้ายังไม่เข้าใจข้ายังไงล่ะ ทำไมเจ้าพวกน่าเกลียดถึงได้มีแฟนกันหมดเลยนะ แต่คนที่ทั้งน่ารักและเก่งอย่างข้ากลับไม่มีแฟน น่าเบื่อชะมัด เอเด วันที่ดีที่สุดของความรักจริงเหรอ วันนี้ข้าต้องเจอเจ้าชายของข้าแน่ๆ ยอดไปเลยข้าจะไม่โสดอีกต่อไปแล้ว คนอื่นจะได้เลิกล้อข้าสักที จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ใกล้จะหมดวันแล้วด้วยสิ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะ ลั่วมานี่สิ ข้าเหลือแค่คาบเรียนกับเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คแค่อย่างเดียวเองนะ ข้ารู้สึกสิ้นหวังยังไงไม่รู้สิ เกิดอะไรขึ้นเหรอรั่วเฉิน เจ้าดูไม่ดีเลยนะ หรือจะเป็นเย่าเฉินน่ะ ก็ดูเข้ากับข้าดีแล้วนะ แต่เขาชอบทำอะไรขัดใจข้าตลอดเลย คงไม่ใช่เขาแน่ๆ วันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเคยเลยนะ เสี่ยวลั่ว เจ้าทำให้ผิวนุ่มและเปล่งประกายตลอดเวลาได้ยังไงนะ สอนข้าบ้างสิได้ไหม กงหยางโม่ก็ตุ๊ดซะขนาดนี้ไม่ใช่แน่ๆ เกิดอะไรขึ้นเหรอเจลั่ว เย่าเห่าชวนยิ่งไม่ใช่ใหญ่ เขาเด็กเกินไป เอ๊ะ เฉินใจเฟิงก็เย็นชาเกินไป ไม่เหมาะจะมาเป็นแฟนข้า ฮะ เอ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเถาๆมาให้ข้าก่อนหน่อยสิ ถอยไปห่างๆเลย ข้ากลับมาแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องเพลิงอสูรนะ ข้าคุมมันได้แล้ว มาเสี่ยวเถาหรอ ใหญ่บ้านนี่กลับมาได้ยังไงเนี่ย คิดจะมาโชว์หน้าอกใหญ่ๆนั่นทุกวันเลยหรือไง ฮะ ยังชอบเหมือนข้าเหมือนเดิมเลยนะ ในเจ็ดคนข้าไม่ชอบนางมากที่สุดนี่แหละ กินไหม แต่ก็ยังชอบอะไรน่ารักแบบนี้อยู่นะนะ เห็นแล้วรู้สึกผ่อนคลายดีจัง ไม่เหมือนยายบ้าตรงนั้นหรอก ข้าไม่รู้สึกหึงอะไรจากผู้ชายในกลุ่มนี้เลยนะ เออ หรือว่านิตยสารนั่นจะหลอกลวงน่ะ ทุกคนมาครบแล้วใช่ไหม เออ สวัสดีครับผู้โสเรา ไปที่ Spirit Arena กันเถอะ วันนี้ข้ามีอะไรสนุกๆมาให้ทำในคาบ โดยเฉพาะผู้โสเหลาแก่เกิน ผู้โสเหลาให้เรามารอที่นี่หรือว่าจะมีบทเรียนพิเศษหรือ ก็เป็นไปได้นะ ลึกลับชะมัดเลยแฮะ เปยเปยหลังเลิกเรียนไปบ้านชายแดนกันเถอะ ไม่ต้องเลย ถึงข้าจะไป ข้าก็ไม่พาเจ้าไปด้วยแน่ นะ Spirit Arena บทเรียนในวันนี้ก็คือ การต่อสู้แบบเจ็ดต่อเจ็ดระหว่างเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ครุ่นปัจจุบันปะทะรุ่นต่อไป ไหนขอเจอพวกรุ่นต่อไปหน่อยซิ เอ๊ะ เจ็ดสัตว์ประหลาดรุ่นต่อไปงั้นเหรอ หรือว่าข้าจะพบเจ้าชายของข้าที่นี่ ข้าชื่อเซียวเซียวอยู่ปีสองเลเวลยี่สิบเก้าสายควบคุมค่ะ เจียงนันนาเลเวลสี่สิบเอ็ดสายโจมตี ข้ามผู้หญิงไปที่สำคัญคือพวกผู้ชาย เออไข่ถูปีสี่เป็นผู้ใช้ Spirit Weapon ครับ ตัวก็ใหญ่แถมชื่อก็ตลกอีกต่างหาก แต่ก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอกนะ เปยเปยเลเวลสี่สิบสองสายโจมตี เขาดูดีมากดูสุภาพและสุขุมมาก ชู่ฉานเฉอเลเวลสี่สิบสามสายป้องกันฝากตัวด้วยครับ ดูเหมือนไอ้งั่งมาก หวังตรงปีสองเลเวลสามสิบเอ็ดสายโจมตีครับ คนนี้สุดยอดเลยอาจจะเตี้ยไปนิดแต่ข้าสนใจที่คนนี้ดีกว่า หัวหวีห้าปีสองเลเวลยี่สิบหกสายควบคุมครับเลเวลยี่สิบหกเหรอเข้ามาในเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ยี่สิบหกเหรออ่อนจัง เห็นไหมล่ะทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดถือว่าอ่อนเกินไปหน่อยสำหรับเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คนะ อ่อนเกินไปดูธรรมดาเกินไป ปุ๊บ ปิ้งเอ๋มาเสี่ยวเถากำลังกระพริบตาฮะเป้าหมายคือเจ้าเด็กคนนั้นหรือสองคนนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเร็วจริงๆเด็กยังไม่เว้นเลยหรือทำได้ทุกอย่างเพื่อมีแฟนสินะถ้านางไปมีแฟนแบบนั้นข้าต้องอับอายแน่ๆโดยจะให้คนที่แข็งแกร่งที่สุดเลือกสมาชิกภายในทีมข้างหมาเสี่ยวเถามีกงหยางโม่หัวหวีห้าวหวางตงซื่อๆเปยเปยและหือไข่ถูฝั่งใต้เย่าเฉินมีเฉินชีเฝอซูชานเฉอลั่วชิงหลิน หลิงลั่วเฉินเหยาเฮ่าชวนเจียงหนานหนานและเสี่ยวเซี่ยว ถ้าวัดกันที่พลังแล้วก็พวกเราเหนือกว่ามาเสี่ยวเถาเรียกเด็กของนางไปอยู่ทีมตัวเอง อย่าออมมือล่ะต้องใช้พลังให้เต็มที่นะคนแพ้ต้องพูดว่าข้าเป็นหมูโอเคนะ การประลองเริ่มได้ฟุบฟุบลุยเลยทุ่งเหมันดูไปซะว่าเจ้าหญิงหิมะแข็งแกร่งแค่ไหน เพลิงอสูรของมาเสี่ยวเถา ฝ่าเข้ามาในทุ่งเหมันของข้าได้งั้นเหรอเชอะ อะไรนะเจ้าหนูอ่อนๆนั่นมีวงแหวนแค่สิบปีเองเหรอแถมยังนำมาเสี่ยวเถาด้วยไม่ใช่แค่อ่อนแอแต่สมองยังไม่ดีอีกสินะเจ้าคิดว่าเลเวลแค่นั้นจะทำอะไรทุ่งเหมันของข้าได้หรือฟิงอะนะนี่มันความน่ากลัวนี่มันอะไรกันเขาได้เปรียบธาตุน้ำแข็งของข้าไม่นะน้ำแข็งทั้งหมดกำลังทรยศข้าข้าขอรับต่อไปไม่ไหวแล้วเออคุณพระช่วยสปิริตของเด็กคนนี้คือ แก่นแท้น้ำแข็ง ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแก่นแท้น้ำแข็งฝืนแล้วหรอง่ายๆอย่างกับปอกกล้วยเข้าปาก เอออะไรกันเราแพ้หรอเกิดอะไรขึ้นตอนข้าสลบไปกันแน่เนี่ยทำไมทุกคนกลายเป็นรูปปั้นทองคำกันหมดเลยล่ะ เยี่ยมมากทีมหมาเสี่ยวเหาชนะทีมที่แพ้ต้องทำตามบทลงโทษด้วยข้าเป็นหมูข้าเป็นหมูข้าเป็นหมูบ้าชะมัดข้าต้องถูกบังคับให้พูดอะไรน่าเกลียดแบบนี้หงุดหงิดจริงๆเอ๋มีรังสีเย็นๆอยู่ข้างหลังข้างั้นเหรอขอเจ้าหนูนี่คนเดียวเลยแท้ๆที่พุ่งเข้ามาหาข้าแถมยังมาช่วงชิงการควบคุมน้ำแข็งของข้าไปอีกต่างหากไอ้บ้าเอ้ย ทั้งสองทีมแรกสมาชิกสองคนในรอบที่สองหัวหวีห้าวและหวังตงย้ายมาอยู่ในทีมใต้เย่าหือทีมเดียวกับหลิงลั่วเฉิน ถ้าไม่มีความได้เปรียบเรื่องธาตุเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเลเวลน้อยซะขนาดนั้นดูท่าว่ายกนี้เราจะแพ้ซะแล้วสิถึงวันนี้จะมีเรื่องแย่ๆแต่ก็มีเรื่องดีๆปนอยู่แหละนะรุ่นพี่ครับผมจะเป็นคนควบคุมการต่อสู้นี้เองข้าจะปล่อยความสามารถแล้วนะครับอย่ามาคุยกับข้านะ ทำไมนางถึงโกรธข้าล่ะเอ๊ะฟิงฟุบนะนี่มันพลังอะไรกันน่ะย่อไปเลยข้ามองเห็นทุกสิ่งรอบตัวข้าหมดเลยไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวแต่ยังเห็นพลังของสปิริตอีกด้วย ขนาดแววตาของหวังตงยังชัดเจนเลย ว้าวยอดไปเลย มันเข้ากับข้ามากๆ ทักษะควบคุมนี่มันสุดยอดมากๆ เป็นพลังที่สุดยอดมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงรับมือหมาเสียเถายากนะ พลังของอวีห้าวนี่มันยอดจริงๆ ท่านชมเกินไปแล้วครับ เชอจะมีพลังที่สุดยอดก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องที่เจ้าอ่อนที่สุดอยู่ดีนั่นแหละ เอาละลุยกันเลย ด้วยพลังนี้เราสามารถควบคุมได้ทั้งสนามแน่ๆ อย่า รอบนี้ข้าจะรับมือกับหมาเสี่ยวเถาเอง ว้า ร้อนจัง เป็นไฟที่รุนแรงจริงๆ น่ะน่ากลัว ขนาดไม่ใช่เพลิงอสูรของนางยังแข็งแกร่งขนาดนี้เลยหรือ ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งเกินไป ว่าเอ้ย ข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ รุ่นพี่ข้ามาช่วยแล้วครับ ฝึกไว้ และหลังข้าเจ้าบังอาจมาสัมผัสหลังข้างั้นหรือ ข้าจะฆ่าเจ้าไอ้บ้า ฟิง ว้า มันกำลังไหลผ่านตัวข้า แก่นแท้น้ำแข็งของเขา และน้ำแข็งของข้ากำลังผสานกันอ๋อ น้ำแข็งของข้ายกระดับมาอีกขั้นแล้วงั้นหรือ นี่สินะความรู้สึกของแก่นแท้น้ำแข็งน่ะ นี่มันสุดยอดเกินไปแล้วฟุบ ด้วยการช่วยเหลือจากอวีห้าว หลิงรั่วเฉินจึงมีพลังของแก่นแท้น้ำแข็งในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้ข้าไม่ใช่แค่เจ้าหญิงหิมะอีกต่อไปแล้ว ข้าคือราชินีแก่นแท้น้ำแข็งระดับสปิริตคิงอ่าน้ำแข็งมันรุนแรงมาก รั่วเฉินมีพลังขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ รุ่นพี่เสี่ยวเถาข้ารับไม่ไหวแล้วครับ เพราะเหตุนี้หลิงรั่วเฉินจึงควบคุมการต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไฟของหมาเสี่ยวเถาไม่อาจต้านทานได้ ทีมต้าเหยาเหอจึงได้รับชัยชนะไป ไม่เลวอวีห้าวนี่สุดยอดจริงๆ ข้าว่าหลังจากนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วล่ะนะ เจ้าสุดยอดเกินไปแล้วนะอวีห้าว ไม่แปลกเลยที่ผู้โสเหลาจะถูกใจเจ้าน่ะ เจ้ามีสปิริตคู่และแก่นแท้ธาตุเลยเหรอเนี่ย เชอะเพราะแก่นแท้น้ำแข็งของเจ้าเลย ข้าถึงต้องพูดว่าข้าเป็นหมูน่ะเอ้ย เจ็บนะครับ ขอโทษครับ ฟุบ ขอโทษที่จับหลังกระทันหันนะครับ รุ่นพี่หลิงรั่วเฉิน ข้ามัวแต่คิดชัยชนะ เลยลืมตัวไปขอโทษจริงๆครับ เด็กคนนี้น่าสนใจจริงๆ จริงๆด้วย ดูเหมือนนางจะยังโกรธข้าอยู่สินะ ข้าไปก่อนนะครับ ข้าคือหลิงรั่วเฉิน วันนี้ข้าเจอแล้วอือชายที่จะเปลี่ยนข้าจากเจ้าหญิงให้เป็นราชินี ข้าเจอราชาของข้าแล้ว ชื่อของเขาคือหัววีห้าว ถึงข้าผู้โสเหลาจะเหนื่อยแต่ก็สนุกมากเลยนะ วันนี้เราชนะทั้งสองรอบเลย แถมสุดท้ายก็มีเรื่องเด็ดๆเกิดขึ้นด้วย การที่ได้เห็นรุ่นพี่มาพูดว่าข้าเป็นหมูเนี่ย ฮาสุดๆไปเลยนะ เรากลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คแล้วนะ แถมต่อไปเข้าร่วมการประลองในอาณาจักรชิงด้วยอีกต่างหาก เหลือเชื่อไปเลยนะ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรออวีห้าว พรุ่งนี้ไปรวมพลกันที่หน้าประตู เราจะไปเข้าร่วมการประลองในอาณาจักรชิงลั่วกัน อาณาจักรชิงลั่ว เมืองชิงลั่ว อยู่ไม่ไกลจากตระกูลพยัคฆ์ขาวเลยนี่นะ มันจะไม่เป็นไรหรอ ถ้าเหยาเหิงพาผู้คนไปที่นั่นแล้วข้า ไม่ ข้าทำไม่ได้ ข้าจะได้กลับไปเร็วขนาดนี้เลยงั้นหรือ อวีห้าว เจ้าฟังข้าอยู่หรือเปล่า เจ้าจะเมินข้าทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรมันก็แค่กระทันหันเกินไปหน่อยนะ จิตใจข้ายังอ่อนหัด ถ้าใต้เย่าเหิงรู้ตัวตนที่แท้จริงของข้าแล้วก็ เฮ้อ อย่างนั้นเองหรอหรอ งั้นเขาก็น่าจะเป็นพี่ชายของเจ้างั้นสินะ ข้าไม่มีพี่ชายอะไรทั้งนั้น ข้าเป็นเด็กกำพร้า โอเค แล้วเจ้าจะกังวลไปเพื่ออะไรล่ะ ลองคิดดูสิทั้งไต้หัวบินและไต้เหยาเหิงยังจำเจ้าไม่ได้เลย เจ้าน่ะไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ไม่เชื่อก็ไปลองส่องกระจกดูสิ จริงเหรอ เจ้าน่ะเปลี่ยนไปแล้ว เจ้ามีเพื่อนใหม่ มีเป้าหมายใหม่ ไม่ต้องคิดอะไรไปมากกว่านั้นแล้ว เลิกกังวลแล้วฝึกต่อไปเถอะน่า เจ้าบอกจะก้าวข้ามข้าไปให้ได้ไม่ใช่หรือไง หรือว่าแค่โม้ไปงั้นล่ะฮะ เออ หวังตง เจ้าพูดถูกแล้ว ฝึกกล้าพูดว่าข้าโม้เหรอ เดี๋ยวเฮียจะจัดหนักให้เองวันนี้น่ะ เจ้าเป็นสัตว์ได้ไง จะมากดข้าลงบนเตียงทำไมเนี่ย ปล่อยข้านะ ยอมหรือยัง ข้าข้าข้าไม่ยอม คนหนุ่มสาวเนี่ยมีชีวิตชีวาดีจริงๆ วันต่อมาผู้โสเหลาหวังเอี้ยนเจ็ดสัปดาห์แห่งเช็ค ทั้งตัวจริงและตัวสำรองไปพบกันที่ด้านนอกโรงเรียน เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปชิงลั่ว ตึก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  ข้าตื่นสายอีกแล้ว ทำไมต้องตื่นสายเวลาแบบนี้ตลอดเลยนะ ทุกคนมาถึงกันหมดแล้วแน่ๆเลย ข้าพลาดอะไรไปหรือเปล่า ไม่หรอกผู้โสเพิ่งจะเริ่มพูดน่ะ มากันครบแล้วใช่ไหม ข้ามีอะไรจะพูดสักน้อย โดยเฉพาะพวกเด็กๆตัวสำรองต้องตั้งใจฟังให้ดีครับค่ะ ในฐานะที่เป็นเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คก็ถือว่าได้เขาเป็นนักเรียนเฉพาะแล้ว ข้าต้องการแน่ใจว่าพวกเจ้ามีความรับผิดชอบเพียงพอสำหรับนักเรียนเฉพาะหรือไม่ ที่นักเรียนในโรงเรียนเฉพาะแข็งแกร่ง เพราะว่าพวกเขานั้นมีความรับผิดชอบ ถ้าพวกเจ้าไม่อยากทำก็ยังสามารถออกไปได้ซะตั้งแต่ตอนนี้ พวกเจ้าจะอุทิศชีวิตได้หรือไม่ ได้ครับ ได้ค่ะ แผ่นดินต้าหลัวเป็นแผ่นดินที่มีการนองเลือดเกิดขึ้นนับไม่ถ้วน แม้แต่ Spirit Master ที่แข็งแกร่งเองก็ตายได้เช่นกัน เดิมทีโรงเรียนเราไม่ได้ถือกำเนิดมาเพื่อสร้างอัจฉริยะ แต่เป็นเพราะเราไม่อยากเห็น Spirit Master ต้องตายเป็นต่างหากล่ะ เมื่อ หกพัน ปีที่แล้ว โรงเรียนได้แบ่งออกเป็นสาขานอกและสาขาใน คนนอกอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับนักเรียนสาขานอก แต่จริงๆแล้วนักเรียนสาขาในต้องแบกรับแรงกดดันและภาระที่หนักอึ้ง นั่นแหละคือเหตุผลเมื่อเกิดเรื่องที่อาณาจักรไม่อาจจะควบคุมได้นักเรียนของเราจะเป็นคนรับมือ แต่นี้ต่อไปนักเรียนสาขาในจะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปกป้องเช็ค เพราะนักเรียนสาขาในยังมีชื่อเรียกอื่นอีกว่าผู้พิทักษ์แห่งเช็ค และข้าคือหัวหน้าของกลุ่มผู้พิทักษ์แห่งเช็ค นักเรียนสาขาในทุกคนคือผู้พิทักษ์แห่งเช็ค เราจะช่วยให้นักเรียนสาขาในทุกคนฝึกฝนให้ไปได้ไกลขึ้น เราไม่ใช่จะสร้างแค่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่เราจะปลูกฝังให้นักเรียนสาขาในทุกคนให้คอยคุ้มกันพื้นแผ่นดินและทุกๆคน นักเรียนคนที่เคยจบในสาขาในได้ล้วนกลายเป็นชนชั้นสูงทั้งสิ้น แต่ในขณะเดียวกันเจ้าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าภารกิจของผู้พิทักษ์นั้นอันตรายเป็นอย่างมาก เจ้าอาจตายได้ทุกเมื่อ มีนักเรียนมากมายที่ไม่จบการศึกษาได้ พวกเขาล้วนเป็นเด็กที่ดี พวกเขายอมอุทิศทุกอย่างให้กับโรงเรียน เราจะจดจำพวกเขาตลอดไป น้องชายและน้องสาวในฐานะผู้พิทักษ์แห่งเช็ค ข้ามีบางอย่างจะบอกพวกเจ้า เพราะฉะนั้นข้าขอให้พวกเจ้าคิดดีๆกับการที่จะกลายมาเป็นผู้พิทักษ์แห่งเช็ค มีผู้คนมากมายที่เหล่าผู้พิทักษ์แห่งเช็คเคยช่วยเหลือไว้ การได้ช่วยพวกเขานับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุด ข้ามักจะทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แต่ต้องช่วยตัวเองให้ได้ด้วย ซึ่งไม่มีอะไรจะมาแทนที่ได้ ถือเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตที่ข้าได้มาเป็นผู้พิทักษ์แห่งเช็ค บทเรียนของนักเรียนสาขาในคือแข็งแกร่งรับผิดชอบและเที่ยงธรรมหวังว่าพวกเจ้าจะคิดได้ พวกเจ้าต้องให้คำตอบแล้วนะ ว่าจะเข้าร่วมเป็นผู้พิทักษ์แห่งเช็คหรือไม่ พวกเราเข้าร่วมครับ ค่ะ ทุกคนเป็นเด็กที่ดี ดีมาก ข้ามองคนไม่ผิดจริงๆ เอาละเรามีภารกิจ เสี่ยวเหา เจ้าหมายที่บาฮีสิ ภารกิจที่หนึ่งกำจัดผู้ก่อการร้าย สถานที่ภูเขาหมิงตู่ที่อยู่ระหว่างอาณาจักรชิงลั่วและอาณาจักรสุริยันจันทราเขาอยู่ระหว่างสองชายแดน ทั้งสองอาณาจักรจึงไม่สามารถส่งกองกำลังมาเพื่อจัดการพวกมันได้ หัวหน้ากลุ่มเป็นที่รู้จักในนามเทพเจ้าแห่งความตาย เขาเป็น Spirit Master ด้านมืดที่แกร่งมาก มีสมาชิกที่โหดเหี้ยมกว่า สามร้อย คนที่หลบซ่อนอยู่ในภูเขา ภารกิจของพวกเราคือฆ่าพวกมันให้หมด ฆ่าเหรอ เจ้าไม่เคยฆ่าใครมาก่อนใช่ไหม คราวนี้เจ้าจะปล่อยให้พวกมันรอดไม่ได้แม้แต่คนเดียว อะไรกลัวงั้นเหรอ จะฉีกรถกางเกงหรือเปล่าเนี่ย เชอะข้าไม่ได้กลัวสักหน่อย ไปกันเถอะลั่วเฉิน ลั่วเฉิน ไม่กลัวก็ดีแล้ว <laughs> ข้าดูแลตัวเองได้นะ ไปกันได้แล้ว พวกรุ่นพี่คอยดูรุ่นน้องด้วยล่ะ ก็ดีนะ จะได้ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังไงล่ะ ข้าเอาหวีห้าวเหยาเหิงก็ไปกับหวังตง ส่วนชิงลั่วไปกับเซียวเซียว อะไรนะ ข้าอยากไปกับเจ๊หมาครับ ข้าชอบเจ๊หมาพาข้าไปด้วยนะครับ เอ๊ะ <laughs> งั้นข้าแลกกับเหยาเหิงก็แล้วกันนะ ข้าไม่ปล่อยให้เข้าทางเจ้าหรอก อย่าเข้าใกล้อวีห้าวหรอ ประตูนี้ไม่ต้อนรับเจ้าหรอก อย่าคิดจะมาเข้าใกล้เชียว ขณะเดินทางมุ่งหน้าไปที่ภูเขาหมิงตู่ฟุบ โอ๊ย ทำไมการมันเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ทำไมต้องมาอยู่ตามลำพังกับคนคนนี้ด้วยนะ เจ้าทำบ้าอะไรของเจ้าเนี่ยหวังตง เจ้าชอบมาเสียเถาซะที่ไหนล่ะ อวีห้าว ได้ยินว่ามีเรื่องกับน้องชายข้ามางั้นเหรอ อะไรเนี่ย เขาเริ่มแล้วสิ ครับ ข้าก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนหรอกนะ แต่ข้าคิดว่าน้องข้าต้องเป็นคนผิดแน่ๆ ความคิดของเขามันแย่เกินไปน่ะ ข้าไปสั่งสอนเขามาแล้วล่ะ ข้าต้องขอโทษแทนน้องข้าด้วย ปล่อยให้อดีตไปแค่อดีตเถอะนะ ทำมาเป็นผู้ซะสวยหรู คิดว่าจะหลอกข้าได้หรือไง ข้ารู้ว่าเจ้าเคยอยากฆ่าข้า แต่ข้าต้องสงบสติอารมณ์ของตัวเองไว้ ยังไม่ถึงเวลาที่จะแก้แค้น ครับ ข้าเองก็ผิดเหมือนกัน ก็อย่างที่ท่านพูดก็แค่อดีต เป็นเด็กดีจริงๆ เจ้าคิดได้แบบนี้ก็ดี เราจะได้ค่อยๆทำความรู้จักกันไง ค่อยๆไปดีกว่า เขาจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวบินได้ ข้าต้องทำตัวให้เย็นลงก่อนตอนนี้ ตอนนี้เขาเป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งครับ รุ่นพี่ครับ ที่ภารกิจพูดถึงสปิริตด้านมืด หมายความว่าไงครับ Spirit Master ด้านมืดน่ะน่ากลัวมาก สปิริตของพวกเขามักจะเป็นปีศาจที่แข็งแกร่ง ได้ด้วยพลังจิตใจอันดำมืด ใครที่มีสปิริตนี้จะถูกยั่วยวนด้วยสปิริต เมื่อพวกเขายอมจำนนต่อปีศาจ พวกเขาก็จะกลายเป็น Spirit Master ด้านมืด มี Spirit Master ด้านมืดระดับต้าหลัว ที่ถูกขนานนามว่าทารกโลหิต วิธีฝึกฝนของเขานั้นทารุณมาก มันมักจะใช้ศพของทารกเพื่อฝึกฝนชั่วใช่ไหมล่ะ ด้วยวิธีนี้ในเวลาแค่ ยี่สิบ ปี เขาก็ไปถึงระดับต้าหลัวแล้ว พลังที่น่ากลัวของมันฆ่านักเรียนและอาจารย์ของโรงเรียนเราไปมาก หัวหน้าผู้พิทักษ์คนก่อนใช้เวลาถึงห้าปี เพื่อที่จะเอาชนะมัน ในตอนนั้นมันทำร้ายนักเรียนไปจำนวนมาก เมื่อมีการกล่าวถึง Spirit Master ด้านมืด ดังนั้นพวกมันจึงต้องถูกกำจัดในทันที ไม่งั้นก็อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมอีกก็เป็นได้ Spirit Master ด้านมืดน่ะคือศัตรูของพวกเรา ตอนที่พักอยู่ผู้โสเหลาได้ยินเรื่องปลาย่างของหวีห้าวทุกคนเลยจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวขึ้นทันที ทักษะของหวีห้าวยอดมาก ทุกคนรู้สึกอร่อยและอิ่มเอมเป็นอย่างมาก ในมื้อเดียวกำแพงระหว่างสาขานอกและสาขาในก็พังทลายลง ฮ่าฮ่า โดยเฉพาะอวีห้าวเขาเป็นที่ชื่นชมมาก วันต่อมาพวกเขาก็มาถึงภูเขาหมิงตู เมืองด้านทางตะวันตกของชิงลั่ว ทหารส่งสัญญามาแล้วไปกันเถอะ ตอนไปถึงด่านเราก็พักและคิดแผนรับมือพวกโจรกันหน่อย พ่อของข้าก็อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน ข้าจะพาพวกเจ้าไปพบกับเขานะ ในที่สุดก็จะได้พักดีๆสักที เหนื่อยชะมัด ในด่านจะมีอาหารดีๆหรือเปล่านะ กินเป็นอย่างเดียวหรือไง เราจะไปหาขุนนางพยัคฆ์ขาวกันนะ เขาเป็นคนที่สำคัญมาก ครึ่งชีวิตของข้าได้มาจากเขา ตั้งแต่เกิดมาข้าก็ไม่เคยพบเขามาก่อน อะไรกัน ข้ากำลังจะไปเจอกับคนคนนั้น พ่อของไต้เย่าเหอ พยัคฆ์ขาว คนที่ท่านแม่เฝ้ารอคอย ไม่จริงหน้าคนคนนั้น คนที่มันทิ้งท่านแม่ไป ใจเย็นๆนะอวีห้าว เขาจะจำเจ้าได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ เขาไม่เคยเจอข้ามาก่อน ก็ดีแล้วนี่ เจ้าไม่อยากเจอเขาหรอ ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวข้าจะขอโทษให้เจ้า ไม่ ข้าจะไปพบเขา อวีห้าวและหวังตงเก็บความแค้นไว้ เขาตามทุกคนไปที่ค่ายทหาร ที่ยอดของหุบเขา พวกเขามองเห็นชายคนนั้น ทุกคนรู้จักเขาในนามขุนนางพยัคฆ์ขาว แม่ทัพที่ได้รับความเคารพในจากชิงรั่ว คนคนนั้นที่อวีห้าวเรียกควรจะเรียกว่าพ่อ